สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้ ผมก็มาหน้านะครับพี่น้องมาตรงไฮ่ตรงหน้าก็ถือโอกาส เอาเบ็ดติดไม้ติดมือมาใส่เบ็ดคือเก่าแหละครับพี่น้องเพราะว่า มาหน้าแล้วก็เอาเบ็ดมา นำครับพี่น้อง นี่ครับผมเบ็ดเฮาเอามาหา10หลังมานี่ผมสิใส่ เลาะหน้าหนองนี่แหละครับผม ใส่ทั้งปุ่นว่าจะขึ้นไปใส่ทั้งปุ่นบ่มีน้ำพี่น้อง <laughs> บ่มีน้ำ น้ำมีอยู่เครื่องเดียวพี่น้อง น้ำมันมีอยู่เครื่องเดียวกะ เดี๋ยวเขาสิใส่ ไปน้ำหน้าเขาเลยครับผมเหยื่อใส่เดือนเพราะว่าน้ำมันเริ่มลดลงแล้วเพราะว่าเป่งออกนะครับพี่น้อง เป่งออกแล้วก็น้ำเริ่มลด ใส่ไปน้ำมันสิแหละครับพี่น้องมองน้องนี่ ก่อนหน้านี้เคยมาใส่ ปลาดุกคือยังกินดีอยู่พี่น้องก็เดี๋ยวใส่ถิ่มไว้ค่ะได้ปลาดุก ไป ต้มไปป่นเนาะครับพี่น้องเนาะ กันนะครับผมบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับหาอยู่หากินตาม ให้ตามหน้าครับผมไปกับผมใส่เบ็ด ลุยกันครับ ไม้หน้าห้อง ปลาดุกในการอยู่ได้พี่น้อง ผมใส่เดือนซี่ใหญ่ๆนะครับเพราะว่า ปลาเค็งหน่อยมันยังกินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ ใส่ตัวใหญ่ แต่ว่าเขา เด็ดเอา ติดก้อนหินเสียบไปซ้ำนี่นะ <laughs> ครับผมใส่เดือนห้อง งามเลย มื้อนี้ผมจะใส่สูงๆนะครับพี่น้องมื้อนี้ใส่สูตรสูงๆจักหน่อย เอาเบ็ดเฮาสายยาวอยู่กะว่า มันจังบ่ เกี่ยวไปทั่วปานใด ลองเบิ่งครับ หากินนำนาได้พี่น้องมื้อนี้ <laughs> กินนำนาน้ำหนองไปพี่น้อง ครับพี่น้องลาไปด้วยบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพี่น้องใส่เบ็ดไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม กะหลังจากเมื่อวานเราใส่เบ็ดไว้เนาะพี่น้อง ฝนตกครับผม โอ้ ฝนตกมาอีกแล้ว นี่ยังรินอยู่นะครับพี่น้องนะ <laughs> อากาศเย็นๆอยู่เนี่ย โอ้ย คือบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินนี่ เอ้ย มาเป็นตามิดแท้ล่ะพี่น้อง เป็นตามิดแท้ อ้าว นี่ครับผม ยังปกแปกปกแปกอยู่เลยครับ ฝน โอ้ พี่น้อง ถืกปลา ปลาหยังล่ะ ปลาดุก บ่แม่นพี่น้อง <laughs> ปลากระแยง โอ้ โอ้ย ปลากระแยงก็มาแล้วพี่น้อง เออ ตายพี่น้อง โอ้ มันตาย กระแยง เอ้า ถืกก็เอาพี่น้อง ถืกแล้ว เบิ่งลีเฮาพี่น้อง โอ้ย แต่บักหอย หอยทั้งนั้นเลยเนาะ นี่แต่เดียว หอยเชอรี่เต็มเลย หลายจนบ่อยากครับพี่น้องหอย หลังทางหน้ามีเกี่ยวกอเข่าด้วยพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งหลังนี้ก่อน หลังข้างหน้ามีลุ้น หลังนี้บ่มี หลังข้างหน้ามีลุ้นอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน นี่ครับผม เกี่ยว พันล้อมอ้อม โอ้โห อยู่เนาะ โอ้ มันดึงกอเข่าแล้ว มันดึงกอเข่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ มีปลาอยู่ครับพี่น้อง ติงอยู่หั่น ผมขอปลดกอเข่าก่อน ปลดเข่าก่อนพี่น้อง <laughs> ปลดเข่าก่อน ถู โอ้โห พอไง ขึ้นมาเนี่ย โอ้ย โอ้โห ไปซ้ำ หลุดพี่น้อง โอ้ย ขาดปาก ไปอาดลาด มิดซีรี มิดซีรีปานจุจีฟังธรรมโอ้ย ขาดปาก โอ้ย ดินแห้งโพด เอาไปอยู่ ตัวใหญ่เติบมันเป็นโลบอยู่ไง ตายตาย พลาดเลย นี่แหละครับผมจังมวน นะรุ่นต่อไปครับ ถามว่าเสียดายบ่ก็เสียดายนะครับพี่น้องมันหลุดแต่ว่า แสดงว่ามันบ่ทันได้ถึงขาดมันครับพี่น้องอย่าไปคิดหยังหลาย หาอยู่หากินเฮา เสียดายก็ <laughs> หลุดแล้วก็คือหลุดพี่น้อง มันอาจจะจังทันถึงขาด <laughs> หลุดไปเรื่อยๆครับ สิบ่พอได้ ตื่มอีกอยู่บ่พี่น้องเอ้ย แฮง ฝนตกแฮงมาหลุดมันนี่ <laughs> ไป ข้างหน้าก็เงียบ ข้างนี้หลังข้างนี้หลังนี้หลังนี้ หลังนี้เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้ว มีดึงอีกแล้วขานั่นนั่น โอ้ยปลาคออีกแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ต้องค่อยๆขึ้นมา โอ้ย นี่ โอ้ตัวนี้ แต่ว่ามันหน่อยครับพี่น้องตัวนี้กอตาบหลุดไปไหน โอ้ก็รุ่นปนอยู่ดอกพี่น้องนี่ หน่อยแต่ว่าก็ได้การอยู่ ขัดสีได้ก็ยังได้อยู่ดอกพี่น้อง <laughs> ยังสิปนอยู่ดอก มันบ่คาดสิบ่ได้มันก็หลุดไป เงียบกิ๊บเลยพี่น้องเอ๋ย <laughs> เงียบกิ๊บเลย ใส่มาเราให้นี่น้ำพี่น้อง คือบอกให้นี่ โอ้ ปลา เข็งครับพี่น้อง <laughs> เข็งปลาเข็งสิขาดปากนี่ครับผม เข็ง เอาเข็งก็เอา พอได้ปนพอได้ปนเอาพี่น้อง ยังว่ามันสิบ่ถือนะฝนตกปะเนี่ย ได้มาแล้ว เลาะขึ้นไปทางโน้นนะ <laughs> ทางโน้นนะเลาะหน่อยเดี๋ยวปลาเข็งตัวนึงครับพี่น้องเข็งหน่อยตัวหนึ่ง เอา ไปปลา3ตัวเลยพี่น้องตัวหนึ่งหลุดไปมา เบิ่งผลงานกันครับพี่น้องนี่ฝนยังลิ่นอยู่พี่น้อง ฝนยังอันนี้อยู่ นี่ครับผม หม่องกบดานหลบฝนเฮาพี่น้อง นี่ <laughs> เอาผ้าเต็นท์มาขึงไว้กับเป๋นะครับพี่น้องยามมาหน้าพอดีมีหม่องหลบแดดหลบฝนนะ เถียงนามันพังเลยพี่น้องนี่ นี่ก็อุปกรณ์หากินเฮา อุปกรณ์หากินพวกลอบพวก ฝั่งลั่น อ่ะพี่น้อง <laughs> จันก็เหลือหลังหนึ่งหลังเขามันได้ซ่อม ตัวนี้มันพังครับพี่น้องเทื่อไปน้ำน้ำ เบิ่งผลงานกันครับ ครับผม ผลงานมาไฮ่มานาเนาะครับพี่น้องก็ พอได้ป่นอยู่ ถือว่า บ่หมานนะครับพี่น้อง บ่หมานแถมยังหลุดไปอีกตัวหนึ่งอุ้ยบักใหญ่เลยพี่น้องหลุดไป ขาดปาก ได้มาซ้ำนี่แหละพี่น้องเช้านี่ นี่พี่น้อง <laughs> เอา พอได้ป่นอยู่พี่น้อง ครับผมนี่คือฝนสิมาอีกละ ก็เดี๋ยวสิเข้าเมือแล้วครับพี่น้องฝนสิ ห้ำอีกแล้ว ก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับผม ก็นี่แหละครับผมได้พา ใส่เบ็ดในนาเขานะพี่น้องมาไฮ่มานาถือโอกาสปักเบ็ดไปนำ เสียดายหลุดไปตัวหนึ่งนะครับพี่น้องมันบ่ทันได้ถึงขาดมัน <laughs> ก็ซ่างมันนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปครับผม คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ